สบายดีเด้อพี่น้องตอนสายๆลมอีกแล้วเด้อมื้อนี้เด้อ
ลมหนาว
ลม ลมหนาวลมแห้ง โอ้นางแอเพิ่นก็
สบายดีพี่น้องหากนมาแต่เพื่อน นั่งนี้
มาแต่เฮือนหญ้านาง นางหล่า
เขาให้นอนอยู่พุ่นเขาบ่ให้มาแล้วบุญ
อืม นอนอยู่พุ่นบ่
เออ นอน
เออ ป้าบนก็ลมนะพี่น้อง ตั้งบุญวันพฤหัสบ่ อืมมื้อนี้เป็นบุญบ้านเฮาเนาะ อืม ไม่เอาลงเรียบร้อย เอาลงเมื่อคืนนี่ ยังเหลือน้อยหนึ่ง นี่ทำไมลงเตาอีกแล้ว มื้อนี้ก็บุญบ้านแน่มื้อนี้เออบางม่วงข่อยเป็นดอกเลย โอ้หาก็เห็นลืมเบิ่ง เขียวเสบยข่อยเป็นดอกเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เออปีนี้สิได้เป็นหลายหน่วยเลยแหละโอ้ เป็นตั้งแต่พี่ขึ้นไป เขียวเสวย ตัวนี้ยังบ่เป็นตัวนี้ อืมประกาศเลย ประกาศคนลงวัดแล้ว โอเคแนวโฮมการจัดตั้ง มาทางในก็สิก้อยหูงัว ก้อยหูงัวเด้อนี่หอมซอยเรียบร้อยหอมบัวหอมเสริมหอมเป ใส่มะนาว ต้มเมื่อคืนนี่ต้มไว้ อ่อนแล้วละ จะก้อยหูงัวกินเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> มาพี่น้อง ซอยหูงัว ซอยหูงัวเด้อ ซอยหูงัวก้อย สูตรนี้ต้มเอา บ่ได้เผา คันเผาแล้วมันได้แช่น้ำเกลือ กินสูตรนี้อีกวะนี่สูตรต้ม ก้อยสูตรต้ม หนาวหนาวพี่น้องเอ้ยลมบีดบีด
ปานยานแต่มันบ่หนาวว่ามันหนาวแล้วจัง
หนาวแท้นะ
<laughs> เท่าใดมื้อยังบ่อยู่
ปีนี้ต้องหนาวเด้อปีนี้เด้อปีกายนี่บ่ได้หนาวเด้อ ปีนี้หนาวต้องหนาว ตั้งแต่พุ่นเนาะแต่แต่เดือนสิบสองพุ่นเนาะมาเนาะ
อืมแต่เดือนสิบสองมาแต่เดือนธันวามาจนฮอดเดือนนี้ยังบ่หยุดหนาว
อืม เออ แม่นเลย ยังบ่หยุดอยู่ งานถาดปีนี้สิหนาวเด้อ
เออหนาวแท้
งานถาดพนม
จักหน่อยก็ฮอดแล้วนี่เนาะ ยังเป็นเดือนพู้นบ่
เออ แล้วกุจีนนี่ก็ ก็โตทางงานทาสงานบักคำหวานหมุกทหาร
อืม
ต่อทางงานทาสเลยแหละ สิไปจังนั้นแหละงานถัดปีนี้แหละคันหนาวเขาก็บ่ไปแหละ หนาวได้ขี้งองออกจากเฮือน คันฮ้อนก็ว่าฮ้อนเนาะจักสิว่าจั่งใด <laughs> คันฮ้อน
คันฮ้อนว่าฮ้อนแท้ๆปะวะบ่อยู่
คันฮ้อนก็ขี้เออขี้คร้านไปอีกได้ฮ้อนโอ้ยฮ้อนแดดเพราะว่าไปเลาะคนหลายแฮงฮ้อนเพราะว่าอีกเออ เฮ้ยแนวใดก็บ่ดีคนเฮานี่
อืม เฮ็ดได้ก็บ่ดีบ่ถูกใจ
แนวใดก็บ่ดีคันบ่มีแนวอยากซื้อมันก็บ่อยากไปคือว่าเนี่ยไปเลาะซื่อๆจักสิเลาะเฮ็ดหยัง เลาะกลางเว็น ไปกลางคืนยังบ่มีแนวเบิ่งกลางคืนเราก็บ่อยากอยู่ ได้ก็ได้ มาเขามาสั่งจังไหนบ่ได้หยำเบิ่งหน้าขางฮะ อันได้คุกเขาในขาง หยำเบิ่งฮะในแล้ว ไปหุงข้าวเจ้ากิน แล้วไปมาเขาข้าวเจ้าเขาย่างอยู่
ยังบ่ทันได้ครับ
ข้างในค่ะว่า
อืม
เขาเหนียวยังน้อยหนึ่งนะเห็นนะเขาก็อุ่นแล้วมื้อเช้า อุ่นข้าวเจ้า หุงข้าวเจ้ามันละลายเมื่อคืน ป้าว่าให้ สิออกไปเล่นน้ำนางขีงได้มื้อนี้
อาทิตย์เนาะ
เออวันอาทิตย์เพิ่นพักเด้ พักจะออกไปเล่นน้ำเพิ่นมื้อนี้ จะเอาถ้วยเอาจานไป ไปแล้วซื้อหันซื้อนี่มากินแล้วบ่มีถ้วยใส่บ่มีจานใส่
เออ
ถ้วยเอาจานไปไว้ให้เพิ่น
อยู่อัน ถ้วยจานก็อยู่อันนั้นแหละเนาะอยู่ครัวเขาพู้นแหละ
บ่แล้วอยู่ครัวมันของเขาเจ้าได้นะเฮาบ่เอามาใส่อืมเฮาบ่เอามาใส่ได้
ของเขาเจ้าเลย
ของรวมเขาเจ้าได้นะ เขาบ่ได้ให้ให้เอา
เขาบ่ได้เอาออกมา
บ่บ่ให้เอามาใส่ เราต้องเอาของเฮาเองไป จานบ่วงถ้วยเอาไปเมียนหั่น
มาทำไปแล้วซื้อหันซื้อนี่ไปใส่เอ้ยกินตักกิน
อืม อืมซื้ออยู่คนกินมาก็ยังเอากิน ของตัวเองถ้วยจานตัวเองกินแล้วก็ล้างเมียน ซื้อสามสิบพันครึ่งกิโล
อืม
หูนี่ โลหกสิบพันแพงหูก็ได้
อืม แพงเลย
อืม โลหกสิบ ครึ่งโลสามสิบ
เออ
เมื่อคืนจะไม่ค่อยนอนค่ะกันปู๊ค่อยนอนแต่หัวแรงเมื่อคืนนี่ก็ได้
อืม
จับโทรศัพท์เบิ่งหนังอยู่ได้
รับปะ
เบิ่งหนังเกาหลีเออลาปะเลย ผู้เหมือมามือยังจับโทรศัพท์อยู่เอาแล้ว บ้า ติดหนังเกาหลีอยู่เบิ่งหนังเบิ่งแต่หนัง เบิ่งหนังเกาหลี เบิ่งแล้วติดม่วน เดี๋ยวก็ลมนะพี่น้องเอ้ยฟังแล้วก็ลมนะ ลมแห้งแห้งโพดเลย เด็กกระโดด ลมไม่ดีโล บ่ต้องเบิ่งเจ้าของช่องเด้อพี่น้องเด้อฟังเสียงเอาละพอ
ฟังแต่เสียงก็พอติ
<laughs> ฟังเสียงเอาละพอเบิ่ง จักนาทีละ มาพี่น้อง ซอยแล้วแล้วก็มาสุกกันแบบนี้ งาบีบใส่ ก้อยกินเด้อผู้ใดอยากกินหูงัวเด้อผู้ใดมักเนาะ ผู้บ่มักก็บ่ว่ากัน แม่หมอน่ะมักกินได้ก้อยหูก้อยหาง หางงัวหูงัว เผามันสุกๆ เผาคักๆเผาแล้วมันหอม เผามันสุกๆแล้วก็มาโลก มาซอย คันงัวน้อยงัวนั่นก็งัวอ่อนก็ก้อยเลย คันงัวแก่เขาก็มาแช่น้ำเกลือมันอ่อนซะก่อน นี่ มันสิเห็ดแนวนี้เด้อ ใส่พริกป่น เห็ดก้อยน่ะก็เห็ดเผ็ดๆเนี่ยแหละไม่ต้องแซ่บ ถ้าบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ ลดลง แม่มอนบ่ใส่อะนะ ข้าวคั่ว บ่ห้ามตำข้าวคั่วได้ ตำข้าวคั่วบ่แหลก ข้าวคั่วข้าวคั่วตำเอง น้ำปลา บ่ใส่ปลาแดกเลยแม่มอนสิบ่ใส่ปลาแดกแม่มอนใส่น้ำปลา ต้มนี่ต้มละล่าบ่ได้ใส่อีสังใส่แต่ มะขาวหัวสิไคร้พอมันหอม ใส่เกลือ นี่ หอมลงบัด วิธีก้อยหาง เฮ็ดอันนี้กินเด้อ ที่ใส่นี่กะว่าพอดีเลยได้นี่ บ่ได้เติมอิหยังอีกได้นี่แม่หมอนเห็ดนี่ เอากะว่า อาหารเฮาสำนี่ เฮาก็ใส่สำนั่น ที่ไปเห็นสิน้ำปลาหันบ่ได้เค็มเด้อเพราะว่าต้มอันนี้มันบ่ได้เค็มว่าซั่นซะ
บ่ได้ใส่เกลือบ่ใส่กัน
อืม ต้มใส่เกลืออยู่แต่ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดเค็ม ซีมก่อนพี่น้อง มาโถ ทำมาแซ่บแท้อันนี้ <laughs> แซ่บแซ่บพี่น้อง กินน้ำแม่หมอนเด้อคักขนาดคักขนาดบ่มีผักสะเม็กเว้ย อืม มามา กินน้ำกัน เอาเบิ่งคักๆสีสัน แซ่บบ่ โอเคนะพี่น้อง ไปเบิ่งคลิปกินต่อเด้อคลิปนี้กับแม่มอนขอลาบาย